ทำกินเองง่ายอร่อยดีมีประโยชน์ จับกระท้อนมาหั่นปอก หั่นชิ้น อัตราส่วนกระท้อนแล้วก็ล้างกระท้อน10ส่วนต่อน้ำประมาณ1ส่วนต่อ กระท้อน10ส่วน ต่อน้ำตาลทรายประมาณ1ส่วน น้ำแค่ท่วมกระท้อนจับต้ม พอเดือดสักครู่เสร็จ กินร้อนๆก็อร่อยใส่ตู้เย็นกินก็อร่อยจะอุ่นเช้าอุ่นเย็นกินก็อร่อยอร่อยในแต่ละแบบแล้วหลังจากทำเสร็จต้มเสร็จพรุ่งนี้เช้าจะมาสับใส่กระท้อนทรงเครื่องทำเครื่อง กระท้อนทรงเครื่องก็อร่อยไปอีกแบบอาหารกินอาหารเป็นยาไม่ต้องกินยาเป็นอาหาร กระท้อนมันมีสรรพคุณทางยาเยอะ มันมีรสเปรี้ยวนิดๆฝาดหน่อยๆแล้วในความหวานของน้ำตาลที่ต้มช่วยให้ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีอร่อยง่ายชีวิตเป็นเรื่องง่ายทำอะไรให้ง่ายดีมีประโยชน์